จ้า เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ซักแล้วนะคะ คือเสื้อตัวนี้จ้า เป็นฝีมือยายติ๋วถักนะคะ ในเสื้อถักเขาจะเรียกลายนี้ว่าลายหนอนนะคะจ้ะ นี่เราจะเกลียวเกลียวได้นะคะ เข้าใส่ในดอกนะคะยายติ๋วก็มาทำสลับสีค่ะจ้ะนี่นะคะ ถักด้วยใจให้ด้วยรักเลยนะคะ เสื้อตัวนี้จ้ะยายติ๋วซักตากแล้วนะคะ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นระบายนะคะ นี่เป็นระบาย ตอนที่ยายถ่ายบอกเสร็จแล้วก็คือเสร็จถึงตัวสีส้มนี่นะคะ นี่แถวสีส้มนี้นะคะ ยังไม่ทำระบายค่ะ อันนี้ถ้าแห้งแล้วยายติ๋วก็จะเก็บรายละเอียดอีกนิดนึง ก็คือจะเก็บเนี่ยนะคะ นี่เห็นไหมเป็นส้นได้ออกมาอย่างนี้นะ เล็กๆอย่างนี้ยายติ๋วก็จะเก็บให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ ถึงจะส่งงานนะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ นี่คืออยู่หลังบ้านยายติ๋วนะคะยายติ๋วซักตากเรียบร้อยค่ะ สมมุติว่าถ้าใครมีเสื้อถักแบบนี้นะคะ เวลารีดเราต้องกลับเอาหนอนออกนอกนะคะ เวลารีดนี่คือเรารีดไม่ดึงนะคะ แค่เอาเตารีดทาบทาบทาบเฉยๆนะคะ ถ้าเราไม่ใส่ซับเราก็มีเสื้อกล้าม ใส่กับสีอะไรก็ได้ค่ะ เสื้อกล้ามข้างในนะคะสำหรับเสื้อถักนะคะ สีขาวก็ได้สีดำก็ได้ค่ะ ใส่ได้ทั้งสองสีนะคะ จะเป็นขาวก็ได้ดำก็ได้ค่ะ เข้ากันนะคะจ้ะนี่นะคะ หรือจะเป็นเสื้อสีกล้ามสีส้มส่วนมากเสื้อกล้ามจะมีสีขาวเนาะค่ะเนาะใส่ได้ค่ะ มันจะเห็นดอกเด่นเลยนะคะ สวยไหมคะยายติ๋วมาวิบแวบให้ดูนะคะจ้าสวยไหมสวยไหมเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ เหลือเก็บขี้ด้ายนิดหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมฝากช่องแม่ติ๋วนะจ๊ะ Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า love love ทุกคนจ้า